ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะฮะ เกิดความเสียหายอย่างหนักนะฮะ FC หลังจากฝนตกลงมานะครับ FC พายุกระหน่ำลงมาเนาะนะครับ เกิดความเสียหายอย่างไรบ้างนะครับ เป็นวงกว้างเลยนะฮะ โอ้ สาว <laughs> นี่นะครับ เกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับ เป็นบริเวณวงกว้างเลยนะครับ น้ำมันเซาะเข้ามาแล้วก็ผุพังลงไปนะครับ FC ดูดิ นะฮะ กัดเซาะเข้าไปเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้แถวบริเวณนี้นะฮะ ก็จะเป็นสวนเนาะนะครับ แล้วก็ลวดนะครับ ลวดที่เขากางนะ ก็มันเดี๋ยวก็ล้มลงนะฮะ FC ไปดูอีกจุดหนึ่งนะ จุดต่อไปนะ ก็จะมีอยู่นะครับ FC โอ้ ดาพงนะ ไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ นะฮะ เนี่ยพี่เขาไปไหนเนาะ <laughs> เนี่ย ไส ไปไส นี่นะครับ ไปหาปลามาบ่ ฮะ
กลับเมือบ้านครับ
กลับเมือบ้าน ได้นอนอยู่นี่อยู่บ่ ได้นอนอยู่นี่อยู่บ่
บ่ล่ะครับผม แต่ว่าสิได้มาอยู่มื้อแลง
อ๋อ นะครับ พี่เขาก็ยังนอนอยู่นะฮะ FC เราไปดูจุดเสียหายชำรุดต่อไปนะ FC เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ หลังจากฝนตกเนาะนะฮะ มวลน้ำก็พัดทรายไปนะครับ FC ลงไปนี่ครับ FC ถนนหนทาง มันเซาะเข้ามาตั้งแต่นี่นะ FC ดูดินะครับ น้ำมันเซาะทรายเข้ามา แล้วมันดินทรายเข้ามาตรงถนนนะ FC ตรงจุดนั้นนะครับ นี่ เด็กๆ ที่เขาเล่นน้ำกันอยู่นะฮะ FC นะครับ ไปบนถนนก็มีแต่ทรายเนาะนะครับ FC เกิดความเสียหายนะฮะ ไปจุดต่อไปครับผม มาถึงจุดนี้นะฮะ ก็อยากจะให้ FC ดูนะครับ ระดับน้ำตรงนี้สูงมากขนาดไหนนะครับ FC โอเค แล้วผมก็จะแพนกล้องไปให้ FC ได้ดูกันนะครับผม นี่นะครับ ก็เห็นไหมฮะ FC ตรงนี้นะครับ เป็นนาข้าวเนาะใน FC ก็จะเป็นลักษณะนี้ก่อนนะฮะ FC แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะฮะ ข้าว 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 เป็นแปลง เป็นแปลงไป แต่ว่าก็ตรงนู้นเนาะนะครับ FC ก็จะท่วมอยู่นะฮะ เพราะว่าน้ำมันผ่านตรงนี้นะฮะ FC เนี่ย ข้าวทั้งหมดนะเนี่ยนะครับ ท่วมไปหมดแล้วนะครับ ความเสียหายเกิดจากภัยธรรมชาตินะครับ ก็เยอะเหมือนกัน น้ำเป็นมวลเลยนะครับ FC โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ มันก็เริ่มตรงจุดนั้น เดี๋ยวผมจะขึ้น เอารถขึ้นไปให้ดูนะฮะ แต่ว่ามาจุดนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้นะฮะ FC โอ้โห เยอะมาก มากมายก่ายกองนะครับ ดูดิ จากที่เป็นธรรมดานะ ดูดินะครับ อันนี้มันเป็นห้วยธรรมดาเนาะนะฮะ หลังจากน้ำมาเยอะนะครับ จนท่วมนะครับ จนท่วมเถียงนานะครับ ดูดินะ โอ้โห น้ำเยอะมากเลยครับผม ปลาก็เยอะด้วยนะมั้ง ดูนะฮะ เถียงนา ท่วมเถียงนาเลยนะเนี่ย ว้าว นี่นะ โอ้โห น้ำ มวลน้ำมันเนี่ย เอาดีๆ นะ ท่วมไปหมดเลยนะครับ FC ดูดิ เถียงนาไม่รอดนะ รถไถนะครับ ก็มีรถไถนานะครับ ดีนะที่มันบริเวณนะครับ ไม่ท่วมถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าน้ำกระแสมาแรงนะครับ เถียงนามีสิทธิ์ปลิวไปได้เลยนะฮะ FC นะครับผม ไปกับกระแสน้ำได้เลยนะครับผม โอ้ ดูด้านนี้นะครับ โอ้โห น้ำมันน่ะ ฝนตกแล้วเนี่ย พัดแรงมาก โอเค เราก็จะไปตรงจุดนั้นนะครับ FC ผมจะขับรถขึ้นไปดูเรื่อยๆ นะครับ ว่าจุดเริ่มต้นนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะฮะ FC เนาะ เราไปดูกันนะครับ ปลายนี่ก็ ปลายน้ำก็จะไหลลงไปผ่านท่อระบายน้ำ แล้วก็ผ่านลงตรงนั้นนะครับ FC เราไปดูกันดีกว่านะครับ FC ไป FC ครับ ก็เป็นจุดนี้เนาะนะครับ FC ที่ไหลผ่านลงไปใต้ข้างล่างนะครับ FC ตรงจุดที่ผมให้ดูแล้วนะฮะ ก็คือนาข้าวนะครับ เกิดความเสียหายอย่างมหันต์นะ FC อย่างมากมายเลยนะครับ FC คือฝนตกทั้งวันทั้งคืน ไม่รู้ว่ากี่วันติดนะครับ FC นี่นะฮะ ถ้าน้ำไม่แห้งเนาะนะครับ ข้าวมันก็จะแน่นอนเกิดความเสียหายก็คือเน่าแน่นอนนะครับ ข้าวเน่านะครับ มันต้องได้ตอนที่น้ำลดนะฮะ ก็ต้องได้ปลูกใหม่นะครับ คือซ่อมนะ ซ่อมแซมนะฮะ FC ส่วนที่เน่าไปนะครับ FC นี่นะครับผม ก็คือตอนนี้นะครับ ผมรายงานเนาะนะครับ การน้ำนะครับ ทั้งตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมเป็นอย่างไรนะฮะ FC ได้รับชมและได้รับทราบกันเนาะนะฮะ ตอนนี้นะครับผม ก็เดือดร้อนนะ ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับ FC ดูดิ น้ำทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนั้นที่ท่วมนาข้าวนะฮะ FC ท่วมข้าวนะครับ ก็ไม่เยอะเนาะ มันเป็นเยอะอยู่นะ ที่ลงมาจากนู่นนะครับ น้ำไหลลงมาจากนู่น แล้วก็อันนี้มันเป็นวงกว้างเลยนะครับ FC วงกว้างเลยนะครับ ก็เป็นวงกว้างเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็เป็นวงกว้างเลยนะครับ FC โอ้โห เยอะมากเลยครับน้ำ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็อัปเดตไปเรื่อยๆ นะฮะ FC ว่าน้ำลดตอนไหนนะครับ FC ก็สุดท้ายนี้นะฮะ ก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าน้ำจะลดตอนไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม